พี่น้องญาติโยมตอนนี้ พระอาจารย์น้อย กำลัง ทักได้อยู่ตอนนี้ เขาเอินเขาเอินว่ายังไงครับ
ใยแมงมุม
โอ้ทักใยแมงมุมบ่ ครับอ่าเอาใจแมงมุมพี่น้องญาติโยม เพื่อเอาใส่งานสมโภชพระประธานวัดมุจลินทารามบ้านดอนจิกในวันที่สามเด้อพี่น้องญาติโยมเด้อ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ทั่วสารทิศ มา ร่วมทำบุญใหญ่ พร้อม สมโภชพระประธานเนาะโอ้ยฝีฝีมือเพิ่นดีได้พระอาจารย์หน่อย แห่งวัดเบ สิริวัลบรรณรีครับ จองตัวไว้ข้ามปีมาได้ยังไง <laughs> เออ เพิ่นว่าคัน มาแต่บ่มีหมาเขี้ยวดิบ่มาเพิ่นว่า <laughs> ขาดบ่ได้ว่าซั่น น้องเปิดพัดลมให้ก็บ่เอาซ้ำ
โอ้ยโอ้ยหนาว เย็นเหรอเย็น
เออนี่ขนาดขนาดยังยังดอกแรกได้นี่นี่พี่น้องว่าว่าใน ทัก ถ้า เอาสลับสีกันเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวแต่เฮาเนาะ เฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันงามนะ
สีเดียวเหรอ
<laughs> ทีเดียวบ่
สีเดียวครับยังมาตัดขอบเอา
ตัดขอบเอาสีเอาสีอื่นอ๋อครับครับอ๋อ
ใส่สีเขียว ทั้งสีเขียวที่สามารถเป็นสีขาว แยงมุมเป็นสองสีเลย ผมมันไม่น่าสืบไฟไฟแล้วมันไล่
เนาะ มันได้เข้ากันเนาะมันทึบเข้ากัน
เนี่ยผมลองเห็นเนี่ย
บ่
ถามว่างามบ่ฮะเนี่ยไม่ไกลมันก็งามนะแต่พอถือไฟมันบ่งาม
อืม อืม ยังกินน้ำบ่ โอ้ โอ้ย ปองปองละพันพุ่นนี่ บูซ่าบูซ่า งามบ่เนี่ยกำลังลงมือแค่นี้เท่านั้นเอง
ไม่ยากคุณสมควร
เออก็เอาเขาวัดเขาว่าเฮานี่ล่ะ
ขอมานอนวัดก็ได้
ว้ายบ่ได้ โอ้ยอยากให้เอา ไปสิ อยากให้เอาว่าแต่บ่รัก เออ
มันเขียนหน่อยถ้าเขียนง่ายงามมันมีงามนี่งามนี่
บ่
อันนี้พ่อเขาเขาทับกันมาพ่อดึงไป พ่อดึงไปมันมัน
แต่มันยืดเนาะ
มันยืดเขา
อืม
มันต้องเขียนง่ายนี่คือมันจะงามมันมันเขียนง่ายพ่อดึงไปมันก็มันจะลดขนาดลงมาหลาย
อืมอันนี้ละ
สีงามเลยมันเป็นสีได้มันจะงามมันงามสีขาว
เออ เออ
สีขาวอะไรมาเอาไอ้สี
ครับ
ไม้บ่มสีตัดเอาที่อยากเพื่อนยังว่าจะเอาสีขาวผมไปสวด บอกว่าคือบอกสีตามันยังงามยังขืนจังบ่ซึบมันจังบ่อุ่มขึ้น
แม่น อ่านี่ครับใกล้สิเป็น เฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับเฮ็ดวงกบไว้ถ่าสามมือครับสามสิว่าง จองตัวข้ามปีก็ยังบ่ว่างอยู่
เอาไปบอกแล้วสองคิวอ่ะ
เอาสองทีแนวเข้าท่าดี
สองคิวเปลี่ยนเลย
แม่น เอาฮอดมุมหันก็ได้เหรอตัวนั้น เราอาจารย์เราว่าแล้วแต่ผู้เฮ็ดจัดเลย เราบ่บ่ว่านี่ครับ พอเราไปธุระเราอยู่ เฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันงามเนาะวะ
เลือกสีมันต้องแย่งมันต้องเลือกสีที่มันบ่อึมครึมคือสีเหลืองเรายังขาดสารทัดตัด
แม่น
ตัดแล้วยังเขาจะเอาเป็นเอาเป็นตาบ่เอาเป็นรูปตาหรือจะเอาเป็นสามเหลี่ยม
เออ รูปตาก็ได้ อ่ะ
ตามันก็ซึบกว่ากัน
โปรด รอชมตอนต่อไปเนาะ
หาเบิ่งตัดแล้วอยากโยมเอ้ย
อาจารย์เนาะ เออให้กำลังใจกำลังใจอาจารย์หน่อยเด้อ